28 stack ละ28ละ28ละ พอได้แล้วรอก่อนนะถ้ากูเกิดขึ้นมานะกูเอามึงยับแน่ถ้ากูเกิดขึ้นมานะมึงจะได้ลงไปคุยกับลากมะม่วงไอ้เวน5 4 3 2 500 stack stream ที่ช่องใจเราทุกวันนะครับผมเฮ้ยทุกคนมาผมอยากเล่น Nasus ว่ะขอ Nasus stack 500อยากเล่น Nasus stack 500 มากนะผมไม่แพ้ก็จบก่อน stack 500เฮ้ยผมเคยประมาณ400ไปคน ได้เวลาเป็น boss map แล้ว boss map มาแล้ว ขออย่างเดียวทุกคนขอให้ไม่เจอฟิโอล่าอาคาลิอะไรเงี้ยขอให้ไม่เจอตัวอะไรแบบนี้นะทุกคนนะเรามาอธิษฐานพร้อมกันนะผม
สาธุขอให้ไม่เจอขอให้เจอตัวง่ายๆขอให้เจอตัวที่แบบว่าไม่มายุ่งกับผม
คามิว เชี่ย หนักกว่าเดิมปะวะนาลาว is coming แต่ถ้าไม่เกิดหน้าลาวเอ้ยเกิดอยู่แล้วเชื่อใจในตัวผมดีทุกคนผมจะฟาร์ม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 สำหรับคนที่ดูแล้วงงนะครับผม Nasus นะครับเห็น skill แรกไหมถ้าเราสามารถ last shot creep ได้นะผมเราจะเพิ่ม damage ให้มันแบบถาวรนะฮะเพราะฉะนั้นยิ่งเรา last creep last ป้อม last รถถัง last minion last champion อะไรก็ได้นะผมเราจะยิ่งเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นมันจะยิ่งฟาร์ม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 เขาเลยเรียกตัวนี้ว่า boss map นะทุกคน
ว้าว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันเอาแล้วมันเอาแล้ว เชี่ยเอ้ยเชี่ยเราหมดเลยแล้วก็มาทั้ง3ตัว เชี่ยเอ้ยไปโอ้โหไปทำให้ creep แม่งโดนตีแรงขึ้นอีก โอ้แล้วมันมีเกาะทุกคนมันมีเกาะมันมีเดี๋ยวเรื่องมีทุกอย่างเลยอ่ะโอเคอยากมึงอยากทำอะไรมึงทำอะไรอ่ะมึงอยากตีกูมึงตีกูเลย อึ๊บโอเคมา28 stack ละ28ละ28ละ พอได้แล้วรอก่อนนะถ้ากูเกิดขึ้นมานะกูเอามึงยับแน่ถ้ากูเกิดขึ้นมานะมึงจะได้ลงไปคุยกับลากมะม่วงไอ้เวน อะไรเนี่ยไอ้ผมไม่ยุ่งนะเนี่ยผมไม่ยุ่งนะ การที่จะเป็น boss แบบที่ดีต้องหัดนะ Who fucking care เย้52แล้วเดี๋ยวไปเอา item ก่อนเราจะได้ last shot creep ได้แรงๆนะผมแรกๆหมาน้อยฟาร์มไปเดี๋ยวแรกๆอ่ะผมอาจจะเป็นหมาน้อยนะผมหลังจากนั้น ผมจะเป็นล็อกไวเลอร์ อึ๊บโอเค88 9เข้าใกล้100แล้ว96ทุกคน96 96เย้100แรกมาแล้ว1ใน100 เนี่ยทำเป็นเหมือนจะเอามันแต่ไม่เอานะ ใครจะเอามึงเนี่ยกูเอา creep อย่างเดียว <laughs> กูตี creep อย่างเดียวอย่ามายุ่งกับกูการเล่น Nasus ที่ดีต้องเลือกตี creep ดีกว่าจบป้อมไม่ Nasus ที่ดีต้องเลือกตี creep เกมจะแพ้ก็ช่างหัวมันนะ มึงคิดว่ากูจะตีมึงเหรอกูตี creep กูไม่ตีมึงหรอก <laughs> กูตี creep อย่างเดียวอุ้ยเชี่ย เชี่ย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  เฮ้ยสู้ได้นะสู้ได้นะสู้ได้นะ มาดิมาดิตัวกูใหญ่แล้วนะตัวกูใหญ่แล้วนะ ตัวกูใหญ่แล้วนะตัวกูใหญ่แล้วกูโกรธนะ เฮ้ยไม่ถึง
ほう、向かってくるのか。逃げずにこのディオに近づいてくるのか。
近づかなきゃてめえをぶちのめせないんでな。
ほほう。
มึงทำไมอ่ะมึงกลับมาเหรอ บอกแล้วตอนแรกอาจจะไม่ได้ขี้บอกว่าบอกบอกบอกก็รับมันบอกบอกบอก
何？
176 100 100
Yeah, boy.
No! วายวายเฮ้ยคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ทุกคนคุ้มอยู่ผมว่าป้อมแตกยิ่งดีเลยเว้ยทุกคนเราจะยิ่งได้ฟาร์มเยอะขึ้นเรื่อยๆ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 ปล่อยแม่งเล่นกันไปแล้วกูฟาร์มอย่างเดียวกูไม่อย่ามายุ่งกับกูนะ200 stack 200 stack in here โอ้ยแรงอยู่ด้วยแรงอยู่แรงอยู่ ก็ป้อมก็ต้องล้านนะป้อมก็ต้องล้านนะ เรียบร้อย นี่อะไรของมึงวะจะเข้าเหรอจะใส่เหรอจะใส่กับผมเหรอได้นะมึงอยากลองได้นะ236 stack นะ ไม่ได้ขู่นะไม่ได้พูดเล่นนะ No No ตลอตลอ Why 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 อ้า ตายปะเออสวย โอ้ยยังมึงจะตามอะไรกูขนาดนั้น อีกยาวไกลอีกต้องบอกเขาก่อนเดี๋ยวเขารีบจบ Let me 500 stack first ไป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 จริงๆเมื่อกี้ถ้าผมไม่กด warp ใส่มันผมก็คงรอด <laughs> ผมไม่กด warp 244 252มันเตะผมว่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยบ้านบ้านบ้าน แล้วไง กูไม่เห็นแคร์เลย แต่แต่แนวแต่แนวเตียวเตียวฟาร์มต่อไปฟาร์มต่อไปฟาร์มแล้วเราจะได้เติบโต เป็นพี่ใหญ่ที่ปกป้องน้องๆได้จงเติบโตใจแล้วออกอาวุธออกอาวุธ ทุกคน300 300กำลังจะมา300ตอนนี้ เรามาได้ 60% แล้วทุกคนอดทนไว้อดทนไว้ใจแล้วเพื่อนอาหารมาบอกกูสิต้องอดทน มาบวกกันหน่อยมา เดี๋ยวหาว่าไม่มีประโยชน์ <laughs> อุ๊ย โอ้ ไปไหนจ้าขอที่นึงขอที่นึงขอที่เดียวขอที่เดียวขอที่เดียวได้ไหมที่เดียวที่เดียวที่เดียว ดื้อจังอะเราดื้อจังอะ โอ้อย่ายุ่งดิเราไม่ได้อยากตีคุณวัวเลยอะเราอยากตีคุณนินจา อะไรอะ นายยังรอดนะ stack เรายังน้อยอยู่นะ เฮียมึงยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย มาดิมาดิ มึงมาดิ กูทำให้มึงรู้ว่าคำว่า boss map กูไม่ได้ได้มาเล่นๆ ทำไมมันต้องมาเยอะขนาดนี้วะเนี่ย มันก็มาเยอะไปบางทีกูก็ไม่ไหวนะ เหมือน quest ล่าบอสอีกทีมเหมือนแบบมึงจะจบเกมนี้ไม่ได้นะถ้ามึงยังไม่ได้ล่าไอ้บอส Nasus ถอยถอยถอยให้เพื่อนถอยก่อนถามว่าถอยเพราะสู้ไม่ได้ถอยเพราะกูจะฟาร์ม โอเค364ครับ372ครับ380ครับ388ครับ ย่อไปย่อไป ย่อไป สกอร์18-23ช่างหัวมันผ่านไป15นาทีช่างหัวมันใครจะตายหาช่างหัวมัน โอ้ มา กูเสียแฟนเลยนะ มา 400 stack เย้ เย้ ไหนขอลองซิว่าคุณภาพของเราตอนนี้อยู่ขั้นไหนครับ
Bye, have a beautiful time.
โอ้พ่อมึง <laughs> กูจะเข้าไปข้ามยังไงวะเนี่ย เฮ้ยยังไม่500ยังไม่500แสดงว่าเรายังไม่ตีแรงนะคนฟาร์มก่อนฟาร์มก่อน436 444 466 460แล้วทุกคน460แล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ฮะมาตีบอลลอนเหรอ ยังไงวะ492ทุกคนเรามานับถอยหลังกัน5 4 3 2 1จะไม่ถึงจะไม่ถึง5 4 3 2 500 stack Come on เข้ามาเลยเข้ามาเลยอ่ะ ไม่ไหวแล้วอ่ะ ไม่นะไม่นะ ไม่นะโอ้ my stack no no แพ้ได้ยังไง แพ้ได้ยังไง หรือว่า stack เรามันยังไม่พอ stack มันยังไม่พอใช่ไหม ครั้งต่อไป ผมจะทำ700 stack ทุกคน เฮ้ย500มันแบกไม่ได้ มึงมีแค่500ใจร้าวมึงจะไปแบกใครเขาได้ มึงจะแบกใครเขาได้มันไม่พอ ไม่พอจริง กูฟาร์มมาทำเหี้ยอะไร กูฟาร์มมาทำไมเนี่ย นะครับก็อย่างที่เห็นนะผมว่า Nasus นะผมนะ ไม่ต้องเล่นครับเล่นตัวอื่นครับ จริงๆมันต้องแบบผมต้องชนะแล้ว500อ่ะกูฟาร์มมาทำไมวะเนี่ย เสียเวลาชิบหายเลย